การขายต้องทำแยกช่องไหม ช่องใน DIGITALNOTE ใน TikTok เนี่ย ถ้าหลาย ๆ คนไปติดตามจะเห็นว่าก็มีการขายของสลับกับการให้ความรู้ครับ มันไม่ผิดนะครับที่เราจะขายของ แต่มันจะผิดถ้าเรามาถึงเราขายของวันแรก แล้วเราไม่ได้ให้คุณค่าอะไรกับลูกค้าก่อนเลย โน้ตมองว่าเราสามารถเอาช่องที่จะตั้งใจขายของเนี่ยเอาไปรวมกับช่องในการสร้างตัวตนการให้คุณค่าได้ครับ อันเนี้ยไม่ผิดครับ แต่มันมี trick ครับ สินค้าบางอย่างอ่ะอันนี้แอบบอกเลยครับโน้ตขายสินค้าบางอย่างที่ คือโน้ตก็ไม่อยากให้คนอื่นรู้ว่าว่าโน้ตขายถูกไหมโน้ตใช้เทคนิคแบบนี้ครับ จะไปจ้างนอมินีขึ้นมาคนหนึ่งครับ สมมติว่าโน้ตอะอยากขายลิปสติก แล้วโน้ตเอาตัวโน้ตมารีวิวในช่องตายสิครับ ใครจะมาดูแล้วหน้าแบบเนี้ย <laughs> มารีวิวลิปสติกอะโน้ตอาจจะต้องไปจ้างครูนารามาเป็นนอมินีกับโน้ตเรามา join project กันไหมเดี๋ยวโน้ตยิง ad ให้เอาของให้อาจารย์เอาหน้าออกมา เรามาเป็น partner กัน สรุปนะ ถ้าสินค้าตัวไหน เราคิดว่ามันไม่ย้อนแย้งกับบุคลิกของเรา ไม่ย้อนแย้งกับ positioning ของเรา เราสามารถเอาช่องของเราเป็นช่องที่ให้ความรู้บวกกับขายของได้
Lentamente bailamos al ritmo de la música.